ปูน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 เรามาก่อกันเป็นขบวน ปูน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 เล่นปูนเต้นปูนปูนร้องปูนวาดปูนปูนสนุกด้วยกันในขบวนการฟันน้ำนมปูนปูน
สวัสดีเด็กๆชาวโลก ได้เวลามาเต้นกับพี่หมีจอมสลัดอวกาศ และพี่ฟ้าพี่แป้งสองนักเต้นแห่งกาแล็กซี่ สมุนปูทำงาน1 2 3ปูไต่ ปูไต่ ปูไต่และปูไต่ ท่าเต้นในวันนี้คือ อักษรนำหอมอ มีเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้ เด็กๆชาวโลกลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันเลย
1 2 3
หมุน หมอบ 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 เอเลี่ยนไปหรือยังเด็กๆชาวโลก ฮะ ไปแล้วใช่ไหม โอเค ขอบคุณมากเลยเด็กๆชาวโลก ดูท่าต่อไปกัน
1 2 3
เหมา หมด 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 อะไรที่อยากได้เราจะเหมาให้หมด
จอมสลัดพี่มีเรือไม่มีที่ไว้ของแล้วนะคะ
อ้าวเหรอ งั้นไม่เหมา คืนหมด 1 2 3หมึก หมอลำ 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 จังหวะหมอลำของชาวโลกนี้สนุกจริงๆ จอมสลัดติดใจ เด็กๆมาขยับด้วยกันทั้งสามท่าเลย
1 2 3
ปูไต่ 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 และปูไต่ หมุน หมอบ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  เหมา หมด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  หมึก หมอลำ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  ปูไต่ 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 และปูไต่ยาฮู เด็กๆชาวโลกนี่ยอดเยี่ยมจริงๆเลย เอาไว้คราวหน้ามาเต้นด้วยกันใหม่ วู้
ขบวนการฟันน้ำนมขอเชิญน้องๆหนูๆเข้าสู่บ้านหรรษาภาษาสนุกเสนอตอน หมอก
รอด้วย เร็วเข้า ไปเล่นด้วยกัน เย้ โหยทำไมหน้าหนาวแล้วไม่ยักกันหนาวนะแหลมคม
นั่นสิ อดใส่เสื้อหนาวสวยๆเลย
นุ่มนิ่มก็อดนั่งดูสายหมอกยามเช้า
ถ้าอย่างนั้นให้แหลมคมขับรถขึ้นดอยไปดูหมอกกันดีไหม
เย้ ไปเที่ยวกัน ขึ้นดอย ขึ้นเขา เฝ้าดูสายหมอก ไปกันเลย
แหม นุ่มนิ่มนะ พอดีใจแล้ว พูดเป็นคำคล้องจองเลยนะ ว่าแต่จะให้พี่แหลมคมขับรถไปเนี่ย พี่แหลมคมบอกเลยว่า เสียใจ
อ้าว ทำไมพี่แหลมคมใจร้ายอ่ะ
เปล่านุ่มนิ่ม พี่แหลมคมไม่ได้ใจร้ายจำไม่ได้หรอว่าคราวก่อนนั้นน่ะรถเสีย แล้วพี่แหลมคมยังไม่ได้ซ่อมเลย
ว้า เสียดายจัง
อย่างนั้นก็เข้าไปในห้องเห็ดมหัศจรรย์ไง พวกเราไม่ได้เข้าไปนานแล้วนะ
ห้องเห็ดมหัศจรรย์อยู่ระหว่างปิดปรับปรุงระบบเข้าไม่ได้อะ
ว้า เสียดายจัง
เสียดายจัง
ใจเย็นๆ ทุกครั้งที่มีปัญหา พวกเราก็เข้าไปในบ้าน แล้วก็ช่วยกันคิด เดี๋ยวก็คิดออก
จริงๆด้วย ช่วยกันคิด ช่วยกันหาทางออก ดูหมอก ดูหมอก ไปกันเลย
เห็นไหมคะเด็กๆ แหลมคมบอกว่าทุกครั้งที่มีปัญหาก็ช่วยกันคิด เดี๋ยวก็คิดออก เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นหมอก เอ๊ะ ไม่ใช่ เห็นว่าแหลมคม ว่องไว และนุ่มนิ่มจะช่วยกันแก้ปัญหายังไง
พี่ว่องไวเดินไปเดินมาเวียนหัวไหม
ไม่เวียนหัว แต่กำลังจะคิดออกแล้ว นุ่มนิ่มกับแหลมคมอย่าเพิ่งแย่งคิดนะ
แหลมคมไม่ได้แย่งคิดเรื่องหมอกหรอก แหลมคมกำลังคิดว่าวันนี้จะกินอะไรดี
โอ้พี่แหลมคม
คิดออกแล้ว
ยังไงพี่ว่องไว
พี่ว่องไวจะชวนเล่นคิดต่อคำคล้องจองกันไง
เล่นยังไงอะพี่ว่องไว
เล่นอย่างนี้ ว่องไววางเงื่อนไขว่า ขึ้นต้นหอมออะไร แต่ลงท้ายจะต้องเป็นหมอก เข้าใจไหมแหลมคมเข้าใจไหมนุ่มนิ่ม
แหลมคมคล้ายๆจะเข้าใจ แต่ก็ยังคิดไม่ออก
โห ง่ายๆอ่ะพี่แหลมคม หอมออาหมา หอมออูหมู แบบนี้ใช่ไหมพี่ว่องไว
ดีมากนุ่มนิ่ม แต่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกนิด เดี๋ยวพี่ว่องไวไปเตรียมอุปกรณ์เสริมก่อน
อย่างนั้นนุ่มนิ่มลองคิดไปพลางๆก่อนนะ มาพี่แหลมคมก็คิดด้วยสิ
อืมคิดคิดคิด
เด็กๆ คะ เด็กๆ ก็ลองช่วยคิดด้วยนะคะ หอ มอ อะไรบ้าง แต่ก็ต้องลงท้ายเป็นหมอก ถ้าเด็กๆยังงงๆอยู่ เดี๋ยวรอพี่ว่องไวกลับมาก่อนก็ได้จ้า
มาแล้วมาแล้ว อุปกรณ์เสริมสำหรับการเล่น
ทำไมต้องใช้กระดานด้วยอ่ะพี่ว่องไว
ต้องใช้กระดานคนละแผ่นไง มีกระดาษดินสอด้วย เอาไว้เขียนคำที่คิดได้ เพราะถ้าพูดอย่างเดียว เดี๋ยวจะลืม
แล้วต้องแข่งกันไหมว่องไว
ไม่ต้องแข่งหรอกแหลมคม บางอย่างไม่ต้องแข่งก็ได้ ช่วยกันคิดสนุกสนุกดีกว่า
ดีๆ ช่วยกันคิดไม่ต้องแข่ง แล้วไหนว่องไวลองทำตัวอย่างให้ดูหน่อยสิ
ได้เลย คอยดูนะ เอานี่ตัวอย่างให้นุ่มนิ่มอ่านนะ
ได้เลย ไม่สบายก็ไปหา หอมอหมอ ขึ้นดอยนั่งรอ เราจะดูหมอก โห แบบนี้นี่เอง นุ่มนิ่มเข้าใจแล้ว
แล้วแหลมคมล่ะเข้าใจไหม
แหลมคมพอเข้าใจแล้ว ลองดูนะ อ้าวว่องไว ลองอ่านสิว่าใช้ได้ไหม
ไหนไหน ไม่มีเหลือ หอมอดอหมด ขาวขาวสดชื่น ก็คือ สายหมอก เยี่ยมมากเลยแหลมคม ชักรู้สึกสดชื่นขึ้นมาจริงๆด้วย
ของนุ่มนิ่มก็เขียนแล้ว ให้พี่แหลมคมอ่านนะ
ใช้หนุนหัว หอมออนอมอน
พี่แหลมคมอ่านผิดแล้ว ไม่ใช่มอน หมอน หมอน หมอนหนุนหัวต่างหาก
ขอโทษขอโทษนุ่มนิ่ม เดี๋ยวพี่แหลมคมอ่านใหม่
ว่องไวเชื่อแล้วล่ะ ว่าแหลมคมคิดถึงเรื่องกินจริงๆด้วย
แหม ก็ลูกหม่อนมันอร่อยอ่ะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆ น้ำลายไหล เอ้า อ่านใหม่ ใช้หนุนหัว หอมออนอหมอน รีบไปเข้านอน ตื่นมาดู หมอก
โห นุ่มนิ่มเก่งมากเลย เหมือนเขียนต่อจากพี่ว่องไวใช่ไหม
ใช่จ้ะพี่ว่องไว ถ้าเราไปเที่ยวบนดอย ก็รีบเข้านอน จะได้ตื่นเช้ามาดูหมอกไง
ช่วยกันคิดพอยังอ่ะ
เพิ่งได้หอมอ3คำเอง ช่วยกันคิดอีกสัก2-3คำดีกว่าเนาะ
นุ่มนิ่มกำลังจะคิดออกแล้ว
เด็กๆ คะ ถึงแม้ว่องไวแหลมคมและนุ่มนิ่มไม่ได้สัมผัสสายหมอกในหน้าหนาวนี้ ก็ยังคิดเกมช่วยกันเล่นแก้ขัดได้ เอ๊ะ แล้วเด็กๆ ได้ช่วยกันคิดคำหอมออะไรได้บ้างไหม ฮะ มีคนคิดได้ด้วย เก่งจริงๆ
นี่ไงให้พี่ว่องไวอ่าน
อ้าวนุ่มนิ่มอะไรเนี่ยทำไมเป็นรูปภาพล่ะแล้วพี่ว่องไวจะอ่านยังไง
ไหนขอพี่แหลมคมดูหน่อย อ๋อ ง่ายมาก ก็อ่านภาพสิ มีตัวหนังสือคำว่าหมอกอยู่คำเดียว ส่วนรูปข้างหน้าก็คือหมู ส่วนรูปดวงตาก็คือดู ภาพนี้ก็อ่านว่าหมูดูหมอกไง
ถูกต้องพี่แหลมคมเก่งมาก
โหพี่ว่องไวนึกไม่ถึงเลยแหมนุ่มนิ่มเนี่ยเก่งไปอีกขั้นหนึ่งเลย
ก็นุ่มนิ่มไม่อยากเขียนตัวหนังสือเยอะไง นุ่มนิ่มเลยพลิกแพลงเป็นวาดภาพแทน
ใช่ใช่แบบนี้ดีมากเลย ส่วนหมอกอะวาดยาก ก็เขียนตัวหนังสือหอมออกหมอก อย่างนั้นแหลมคมลองทำแบบนุ่มนิ่มบ้างดีกว่านะ
โอ้โห เด็กๆ คะ นุ่มนิ่มเก่งมากเลยค่ะ ที่คิดพลิกแพลงเกมของว่องไวให้ง่ายขึ้น แบบนี้เด็กๆ ก็ร่วมเล่นเกมได้ง่ายขึ้นแน่ๆ ลองไปช่วยกันดูแล้วอ่านภาพต่อไปกันนะคะ
ไหนไหนแหลมคมให้ว่องไวอ่านซิ
เอ้านี่
หมาดูหมอก
เก่งมากว่องไว
พี่ว่องไว ถ้าคำข้างหน้าไม่ต้องเป็นหอมอล่ะได้ไหม จะได้วาดรูปได้เยอะๆไง
พี่แหลมคมเห็นด้วย เพราะหอมออกหมอกคำสุดท้ายคำเดียวก็พอแล้ว
ว่องไวก็ว่าดีเหมือนกันเพราะคำข้างหน้าอะไรก็ได้แต่คำสุดท้ายที่สำคัญคือหมอก
อย่างนั้นเราช่วยกันวาดรูป ช่วยกันอ่านดูซิว่าใครจะไปดูหมอกกับพวกเราบ้าง
ลุยกันเลย
ลุย
เด็กๆ คะ เด็กๆ เห็นรูปของนุ่มนิ่ม แหลมคมว่องไว แล้วอ่านได้ใช่ไหมว่า ใครดูหมอก หรือเด็กๆ จะลองทำแบบนี้ด้วย ได้ไหม เด็กๆ บอกว่าทำได้ เก่งมากจ้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอมและ ปากกาวิเศษ เด็กๆ คะ วันนี้เราพูดถึงคำว่า หมอก แล้วหมอกเขียนด้วยอักษรนำอะไรนะ มีหอ แล้วก็ มอ เก่งมากๆค่ะ ทีนี้พี่เอ็มจะชวนเด็กๆ มาวาดหอมอ แต่ไม่ได้วาดธรรมดาธรรมดานะ เราจะวาดแบบสนุกสนานตีลังกาหงายหลังไปเลย เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วหยิบปากกาหรือดินสอ แล้วก็กระดาษมาวาดหอมอด้วยกันค่ะ ทีนี้พี่เอ็มจะมาเพิ่มความสนุกด้วยการ วาดรูปแปลงร่าง มาดูซิว่าพี่เอ็มจะแปลงร่างหอมอของพี่เอ็มให้กลายเป็น หอมอของพี่เอ็มแปลงร่างกลายเป็นหมี แล้วหอมอของเด็กๆแปลงร่างกลายเป็นอะไรนะขอดูหน่อย
หอหีบและมอม้าของหนูกลายเป็นเมืองค่ะ
หอหีบกับมอม้าของเมษาแปลงร่างเป็นไก่เขินค่ะ หอหีบและมอม้าของมีนาแปลงร่างเป็นว่าวกับต้นไม้ค่ะ
หอหีบและมอม้าของมะปรางกลายเป็นแก้วกาแฟค่ะ
หอหีบและมอม้าของผมกลายร่างเป็นว่าวครับ
มอม้าแล้วก็หอหีบของหนูกลายร่างเป็นเสาธงแล้วก็เห็ดครับ หอมอของแป้งหอมกลายไปเป็นงูค่ะ หอหีบและมอม้าของตำรวจกลายเป็นรถตำรวจวิวอใต้นา
โอ้โห จินตนาการของเด็กๆเนี่ยสนุกสนานมากๆเลยต้องปรบมือให้เด็กๆทุกคนเลยค่ะ
ดุมดุมดีดุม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 ดีดุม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 ดีดุมดุมดุมมังกรขี้เหงา คอยเฝ้าปราสาทใหญ่ จะมีบ้างไหมเจ้าหญิงเจ้าชาย มาร้องเพลงด้วยกัน มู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  สวัสดีครับเจ้าชายนาย
สวัสดีเจ้ามังกร
เจ้าชายนายพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วมาร้องเพลงด้วยกันเลยนะครับเริ่มเลย หมูมูมูหมู
หมูหมูหมู
หมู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 หมูหมู
หมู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 
หมูหมูหมู
ขอบคุณมากครับเจ้าชายนาย เจ้าชายนายพร้อมลงเลยนะครับ ลงมาเลยสไลเดอร์ ดึงดุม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 มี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  สวัสดีครับเจ้าชายชัน
สวัสดี ครับ กับมังกร
วันนี้จะมาร้องเพลงกับมังกร เจ้าชายพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับ มีมีมี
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 เก่งมากครับ เจ้าชายชันสไลเดอร์ลงมาเลย ดุมดุมดืดุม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  มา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  สวัสดีครับเจ้าหญิงดิว
สวัสดีเจ้ามังกร
วันนี้เจ้าหญิงดิวพร้อมมาร้องเพลงหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วก็มาร้องกันเลย มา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 มามามา
มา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 
มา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 
ขอบคุณมากครับเจ้าหญิงดิว เจ้าหญิงดิวลงสไลเดอร์เลยดุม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  มังกรไม่เหงา เวลาเฝ้าปราสาทใหญ่ เพราะมังกรมี เจ้าหญิงเจ้าชาย มาร้องเพลงด้วยกัน bye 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 bye.